สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ ที่ตอนนี้กำลังรับฟังรายการของเราอยู่นะครับ ตอนนี้นะครับคุณผู้ฟังกำลังรับฟังรายการสาระน่ารู้กับศาลปกครองเพชรบุรีนะครับ รายการดีๆนะครับที่จะนำสาระน่ารู้ต่างๆนะครับ เกี่ยวกับอุทาหรณ์คดีปกครองนะครับ และก็เรื่องน่ารู้ต่างๆ เกี่ยวกับคดีปกครอง มาเล่าให้กับคุณผู้ฟังได้ฟังกันเป็นประจำทุกๆสัปดาห์นะครับ และในสัปดาห์นี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ ทุกท่านยังคงอยู่กับกระผมเช่นเคยนะครับ นายธีรพงศ์บุญทองนะครับ หรือว่าพี่ตนตาลนะครับ ที่วันนี้จะมาทำหน้าที่นะครับ บอกเล่าเรื่องราวต่างๆ ให้กับคุณผู้ฟังได้ฟังกันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ เรามีพี่พนักงานคดีปกครองหนึ่งท่านนะครับ ที่วันนี้จะมาร่วมพูดคุยและก็ให้ความรู้กับผมและกับคุณผู้ฟังนะครับ เดี๋ยวเราให้พี่เขาแนะนำตัวสักเล็กน้อยก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมนายปิยวัฒน์ ภูมินวลพนักงานคดีปกครองชำนาญการพิเศษนะครับทำหน้าที่ช่วยงานตุลาการที่สำนักงานศาลปกครองเพชรบุรีครับ
ครับก็สวัสดีพี่ปิยวัฒน์ด้วยนะครับ วันนี้นะครับพี่ปิยวัฒน์จะมานั่งพูดคุยไปกับเรานะครับ แล้วก็ร่วมตอบคำถามข้อสงสัยของผมนะครับ และก็ของคุณผู้ฟังนะครับ ในวันนี้นะครับก็มีอุทธรณ์คดีที่เตรียมมาเล่าให้กับคุณผู้ฟังหนึ่งเรื่องนะครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับการลงสมัครผู้ใหญ่บ้าน แต่ก่อนจะไปฟังอุทธรณ์คดีที่ผมเตรียมมาให้คุณผู้ฟังในวันนี้นะครับ ขอประชาสัมพันธ์ช่องทางในการติดต่อสื่อสารกับสำนักงานศาลปกครองเพชรบุรีสักเล็กน้อยก่อนนะครับหากทุกท่านนะครับมีความต้องการที่จะสอบถามหรือว่าฟ้องคดีนะครับ ทุกท่านสามารถโทรมาติดต่อสอบถามได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ สาม สอง เจ็ด ศูนย์ เก้า สี่ ศูนย์ ศูนย์ นะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ศูนย์ สาม สอง เจ็ด ศูนย์ เก้า สี่ ศูนย์ ศูนย์ นะครับ หรือถ้าหากท่านใดนะครับ ตอนนี้กดไลค์แฟนเพจ Facebook ของสำนักงานศาลปกครองอยู่แล้วนะครับทุกท่านก็สามารถสอบถามข้อมูลเบื้องต้นได้นะครับ โดย inbox เข้ามาทาง Messenger ได้เลยนะครับของ Facebook นะครับ หรือถ้าหากทุกท่านสะดวกที่จะเดินทางมาด้วยตนเองนะครับ ทุกท่านก็สามารถเดินทางมาได้นะครับ ซึ่งศาลปกครองเพชรบุรีของพวกเรานะครับ ตั้งอยู่ในอำเภอชะอำนะครับ จังหวัดเพชรบุรีนะครับ หากทุกท่านมาไม่ถูกอย่างไรก็สามารถ search ค้นหาศาลปกครองเพชรบุรีของเราได้เลยนะครับซึ่งศาลปกครองเพชรบุรีของเรานะครับ เปิดทำการทุกวันเวลาราชการนะครับ มีเจ้าหน้าที่คอยให้คำปรึกษาเกี่ยวกับการฟ้องคดีทุกวันเวลาราชการเลยนะครับ มากันได้ไม่ต้องเกรงใจนะครับ โดยคดีนี้นะครับ พี่ปิยวัฒน์ของเรานะครับ ได้คัดเลือกนำมาเล่าให้กับคุณผู้ฟังได้ฟังกันนะครับ ถามพี่ป้อมนิดนึงครับ ทำไมถึงเลือกคดีนี้นำมาเล่าให้กับคุณผู้ฟังได้ฟังกันในวันนี้ครับ
ครับก็เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ใกล้ตัวของของพวกเรานะฮะประชาชนในฐานะประชาชนผู้ที่ต้องการหรือประสงค์จะได้รับเลือกเป็นผู้ใหญ่บ้านหรือแม้แต่
ครับ
ตัวเราเองเป็นผู้มีสิทธิ์เลือกเนี่ย จะได้รู้ว่า ผู้ใหญ่บ้านที่ลงรับเลือกเนี่ย มีคุณสมบัติที่จะเป็นผู้ใหญ่บ้านหรือไม่นะฮะก็เป็นเรื่องที่ ถือว่าใกล้ตัวของเราก็นำมาเล่าให้ฟังเพื่อที่จะ ตอบคำถามบางคนที่มีความสงสัยในกรณีนี้อยู่บ้างครับ
อืมผมคิดว่าน่าจะตอบคำถามได้หลายๆคนเลยนะครับเพราะว่าถ้าพูดถึงผู้ใหญ่บ้านเนี่ยก็มีกันเกือบจะทุกหมู่บ้านเลยเวลาเราไปไหนมาไหนหรือว่ามีปัญหาอะไรเนี่ยก็จะมองหาผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเป็นอันดับแรกเลยนะครับโดยผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเป็นผู้ที่มีอำนาจหน้าที่ปกครองดูแลสารทุกข์สุขดิบของลูกบ้านโดยทั่วไปเลยนะครับการทำหน้าที่ของผู้ใหญ่บ้านเนี่ยจึงจำเป็นจะต้องมีความใกล้ชิดกับลูกบ้านนะครับเพื่อที่จะรับทราบปัญหาต่างๆข้อมูลข่าวสารที่เกิดขึ้นภายในหมู่บ้านนะครับรวมถึงสามารถแก้ไขปัญหาได้อย่างทันท่วงทีนะครับทำให้ผู้อาศัยอยู่ในหมู่บ้านเนี่ยได้รับการแก้ไขปัญหาโดยมีผู้ใหญ่บ้านนี่แหละครับเป็นที่พึ่งสำคัญเลยนะครับด้วยเหตุนี้นะครับพระราชบัญญัติลักษณะปกครองท้องที่ครับพระพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด ครับมาตรา สิบสอง วงเล็บ สาม จึงกำหนดให้ผู้ได้รับเลือกเป็นผู้ใหญ่บ้านนะครับต้องมีภูมิลำเนาหรือถิ่นที่อยู่เป็นประจำและมีชื่อในทะเบียนบ้านอยู่ในหมู่บ้านนั้นๆนะครับติดต่อกันมาแล้วไม่น้อยกว่า สอง ปีนะครับจนถึงวันที่เลือกนะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับรายการของพวกเรานะครับก็จะนำตัวอย่างคดีนะครับที่มีข้อพิพาทปัญหาเรื่องราวเกี่ยวกับผู้ลงสมัครผู้ใหญ่บ้านท่านหนึ่งนะครับโดยวันนี้นะครับจะเป็นนางสมมุติชื่อว่านางนุนีนะครับในวันนี้นะครับนางนุนีเนี่ยจะเป็นตัวละครหลักในวันนี้นะครับซึ่งเป็นผู้ที่รับเลือกเป็นผู้ใหญ่บ้านนะครับในหมู่ที่ตนเองเนี่ยมีชื่อในทะเบียนบ้านอยู่แล้วนะครับและรับเลือกหรือได้รับคะแนนเนี่ยเป็นลำดับที่หนึ่งนะครับดังนั้นนะครับนายอำเภอเนี่ยจึงมีคำสั่งแต่งตั้งแต่ต่อมานะครับนายอำเภอก็กลับมีคำสั่งเพิกถอนการแต่งตั้งด้วยนะครับด้วยเหตุนี้นะครับทำให้นางนุนีเนี่ยเข้าข่ายว่าไม่ใช่ผู้มีภูมิลำเนาหรือถิ่นที่อยู่ในประจำในหมู่บ้านนั้นนะครับ โดยเนื้อหาเรื่องราวเนี่ยจะเป็นมาอย่างไรเดี๋ยวผมนะครับจะเล่าให้กับคุณผู้ฟังได้ฟังเพื่อที่จะคลายข้อสงสัยกันนะครับว่าทำไมได้รับเลือกแล้วต่อมานายอำเภอถึงสั่งเพิกถอนนะครับเรื่องราวของคดีนี้นะครับเดิมทีนะครับในวัยเด็กนางนุนีเนี่ยนะครับได้อาศัยอยู่กับบิดามารดานะครับซึ่งอยู่ในหมู่บ้านซึ่งตั้งอยู่ในหมู่ที่ยี่สิบสามนะครับจำกันดีๆนะครับตอนแรกอยู่ในหมู่ที่ยี่สิบสามนะครับต่อมานะครับในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า นะครับก็ได้ย้ายตามบิดามารดาไปอยู่ที่หมู่ที่เก้านะครับอยู่ในตำบลเดียวกันครับ จากนั้นนะครับต่อมานางนุนีก็ได้แจ้งการปลูกสร้างบ้านใหม่นะครับและได้ย้ายชื่อไปอยู่ในทะเบียนบ้านซึ่งอยู่ในหมู่ที่เก้าครับ และในต่อมานะครับก็ได้จดทะเบียนสมรส โดยสามีนะครับย้ายชื่อเข้ามาอยู่ในทะเบียนบ้านหลังที่สร้างใหม่นี้ด้วยนะครับ เมื่อมีบุตรคนแรกนางนุนีได้แจ้งเกิดและย้ายชื่อบุตรเข้าทะเบียนบ้านเดียวกันในหมู่ที่เก้านี้นะครับ โดยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะครับ นางนุนีเนี่ยประกอบอาชีพทำไร่อ้อยในที่ดินของบิดาซึ่งตั้งอยู่ในหมู่ที่ ยี่สิบสาม ทั้งนี้นะครับ ทั้งหมู่ที่ เก้า และหมู่ที่ ยี่สิบสาม เนี่ยเป็นหมู่บ้านที่มีอาณาเขตติดต่อกันนะครับ ซึ่งมีระยะห่างกันเพียงแค่ สองจุดเจ็ด กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ ซึ่งต่อมานะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมนะครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นางนุนีได้ย้ายชื่อของตนออกจากทะเบียนบ้านหมู่ที่ เก้า ไปอยู่ในทะเบียนบ้านของหมู่ที่ ยี่สิบสาม นะครับ ฟังดีๆนะครับ ย้ายจากหมู่ที่ เก้า ไปอยู่ทะเบียนบ้านหมู่ที่ ยี่สิบสาม นะครับ ซึ่งเป็นบ้านของอดีตผู้ใหญ่บ้านและเป็นญาติของนางนุนีนะครับ จากนั้นนะครับในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ นางนุนีได้ตั้งครรภ์และคลอดบุตรคนที่สอง โดยแจ้งเกิดและย้ายชื่อบุตรดังกล่าวเข้ามาอยู่ในทะเบียนบ้านหมู่ที่ เก้า ครับ กระทั่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ครับ ทางอำเภอได้ประกาศให้มีการเลือกผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ ยี่สิบสาม ขึ้นนะครับ ปรากฏว่านางนุนีเนี่ยได้รับเลือก นายอำเภอจึงมีคำสั่งแต่งตั้งนางนุนีให้เป็นผู้ใหญ่บ้านครับ แต่ก็ไม่ทันไรนะครับ ต่อมาเนี่ยมีผู้ร้องเรียนขอให้ตรวจสอบคุณสมบัติของนางนุนีเนี่ยนะครับ โดยอ้างว่านางนุนีเนี่ยไม่ได้มีบ้านพักอาศัยของตนในเขตหมู่ที่ ยี่สิบสาม แต่ได้ย้ายชื่อเข้ามาอยู่ในทะเบียนบ้านของญาติ ซึ่งอยู่หมู่ที่ ยี่สิบสาม โดยไม่อาศัยอยู่จริงๆครับ นายอำเภอจึงแต่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริง เรื่องดังกล่าวครับ โดยคณะกรรมการเห็นว่านางนุนีเนี่ยไม่มีคุณสมบัติในการสมัครรับเลือกเป็นผู้ใหญ่บ้านตามมาตรา สิบสอง วรรคสาม แห่งพระราชบัญญัติลักษณะปกครองท้องที่ เห็นควรให้เพิกถอนคำสั่งที่แต่งตั้งให้เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ ยี่สิบสาม ครับ เรื่องนี้นะครับ นายอำเภอเนี่ยพิจารณาแล้วนะครับ เห็นว่านางนุนีไม่ได้พักอาศัยอยู่กินหลับนอนเป็นประจำครับ ในหมู่บ้านที่ ยี่สิบสาม เนี่ยนะครับ จนถึงวันเลือกผู้ใหญ่บ้านติดต่อกันเกินกว่า สอง ปี ตามที่กฎหมายกำหนดครับ จึงไม่อาจถือว่าเป็นผู้มีภูมิลำเนาหรือถิ่นที่อยู่เป็นประจำในบ้านดังกล่าวครับ เป็นเหตุให้ไม่มีคุณสมบัติรับเลือกเป็นผู้ใหญ่บ้าน นายอำเภอจึงมีคำสั่งเพิกถอนคำสั่งที่แต่งตั้งนางนุนีเป็นผู้ใหญ่บ้านครับ นางนุนีเนี่ยไม่เห็นด้วยกับคำสั่งครับ จึงยื่นอุทธรณ์คำสั่งของนายอำเภอ ซึ่งต่อมาผู้ว่าราชการเนี่ยครับ ก็วินิจฉัยให้ยกอุทธรณ์ครับ อันเป็นเหตุให้นางนุนีมายื่นฟ้องคดีต่อศาลปกครองครับ เพื่อขอให้เพิกถอนคำสั่งของนายอำเภอนะครับ โดยในคดีนี้นะครับศาลปกครองชั้นต้นพิพากษายกฟ้องนะครับนางนุนีจึงยื่นอุทธรณ์คดีนี้นะครับต่อศาลปกครองสูงสุดนะครับซึ่งในคดีพิพาทนี้นะครับก็มีปัญหาที่จะต้องขบคิดกันนะครับว่าคำสั่งเพิกถอนคำสั่งแต่งตั้งผู้ฟ้องคดีเป็นผู้ใหญ่บ้านและคำวินิจฉัยของผู้ว่าราชการจังหวัดที่ยกอุทธรณ์ของผู้ฟ้องคดีชอบด้วยกฎหมายแล้วหรือไม่นะครับนี่ก็เป็นประเด็นที่ต้องถกเถียงกันนะครับใช่ไหมครับพี่ป้อม
ครับประเด็นในศาลเนี่ยนะครับก็จะมีว่าคำสั่งของนายอำเภอและคำวินิจฉัยของผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยที่วินิจฉัยยกอุทธรณ์ของผู้ฟ้องคดีนะฮะ ชอบด้วยกฎหมายหรือไม่นะครับ ก็จะเห็นว่า มีการกระทำของเจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยนะครับ สองท่านสองตำแหน่งนะครับ
ครับ
ก็คือนายอำเภอ
ครับ
และผู้ว่าราชการจังหวัด
ครับ
ผู้ฟ้องคดีจึงนำคดีมาฟ้องต่อศาลนะครับ
ครับจากที่ผมได้ดูเรื่องราวของอุทาหรณ์คดีนะครับจากตอนแรกนะครับที่กำหนดเอาไว้ว่าจะเป็นผู้ใหญ่บ้านเนี่ยจะต้องย้ายชื่อเข้ามาไม่น้อยกว่าสองปี
ครับ
นางนุนีก็ย้ายชื่อเข้ามาแล้วนะครับ
ครับ
ผมเห็นควรว่าจริงๆนางนุนีเนี่ยก็น่าจะมีคุณสมบัตินะครับอันนี้ความเห็นของผมคนเดียวนะครับแต่ว่าเรื่องราวเนี่ยจะเป็นอย่างไรศาลท่านจะเห็นเหมือนกันกับผมไหมและคุณผู้ฟังล่ะครับมีความเห็นเกี่ยวกับนางนุนีอย่างไรครับ สมควรไหมที่จะต้องถูกเพิกถอนครับเดี๋ยวเรามาฟังกันช่วงหน้าดีกว่าครับเดี๋ยวช่วงนี้ผมและพี่ป้อมขออนุญาตพักสักครู่เดียวครับ
ครับ
การไกล่เกลี่ยข้อพิพาทในคดีปกครองทางเลือกใหม่ในการระงับข้อพิพาทยุติธรรมด้วยดีถูกกฎหมายเรียบง่ายได้ผลเร็วสำนักงานศาลปกครองเพชรบุรี ก็สวัสดีคุณผู้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับเข้าสู่รายการสาระน่ารู้กับศาลปกครองเพชรบุรีนะครับวันนี้นะครับเรานำอุทาหรณ์คดีเกี่ยวกับการลงสมัครผู้ใหญ่บ้านนะครับนำมาฝากคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับโดยในช่วงแรกนะครับผมก็ได้เล่าข้อเท็จจริงและก็เรื่องราวที่มาที่ไปของคดีพิพาทในวันนี้ไปแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาสอบถามพี่ปิยวัฒน์กันเลยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเรียกว่าพี่ป้อมเลยนะกันนะครับเพราะว่าอยู่ที่นี่ก็เรียกพี่ป้อมจนติดปากนะครับครับพี่ป้อมครับในช่วงท้ายเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราก็จะมีประเด็นที่ต้องสอบถามพี่ป้อมก่อนเลยนะครับตอนแรกว่าในเรื่องของคำสั่งของนายอำเภอเนี่ยที่สั่งให้เพิกถอนแต่งตั้งการเป็นผู้ใหญ่บ้านของนางนุนีเนี่ยอย่างไรครับ
ครับ ครับก็ประเด็นหลักที่ศาลจะวิจัยในประเด็นเดียวนะฮะคดีแบบนี้นะฮะจากข้อกฎหมายที่พี่ต้นตาลได้
ครับ
เล่าให้ผู้ฟังฟังแล้วนะครับว่า ผู้ใหญ่บ้านเนี่ยต้องมีภูมิลำเนาหรือถิ่นที่อยู่เป็นประจำ อันนี้หนึ่งนะฮะ
ครับ
และมีชื่อในทะเบียนบ้านในหมู่บ้านนั้นติดต่อกันมาแล้วไม่น้อยกว่าสองปี นับถึงวันเลือกนะครับ
ครับ
ทีนี้ปัญหาที่เรามาพูดกันในวันนี้เนี่ย ปัญหาว่าผู้ฟ้องคดีมีภูมิลำเนาหรือถิ่นที่อยู่เป็นประจำอยู่ในหมู่ที่ยี่สิบสามติดต่อกันแล้วไม่น้อยกว่าสองปีนับจนวันเลือกผู้ใหญ่บ้านหรือไม่ครับ
ครับ
ส่วนหลักเกณฑ์ว่ามีชื่อในทะเบียนบ้านเนี่ยโอเคอันนั้น
อ่าใช่
ผ่านแล้วทุกคนเข้าใจ
ใช่ครับเพราะว่าย้ายตั้งแต่ปีห้าแปดแล้วก็ลงสมัครได้ตอนปีหกหนึ่ง
ครับ
อันนี้ชื่อได้ครับ
ครับ ก็ถ้านับเฉพาะทะเบียน
อ่าใช่ครับ
ทางทะเบียนเนี่ยได้แล้ว แต่อีกเรื่องว่ามีภูมิลำเนาหรือถิ่นที่อยู่เป็นประจำอยู่ที่หมู่ยี่สิบสามหรือไม่เนี่ยอันนี้เป็นปัญหาข้อเท็จจริงครับ
ครับ
ซึ่งศาลก็ได้วินิจฉัยในปัญหาข้อเท็จจริงไว้ดังจะกล่าวต่อไปนี้นะครับ
ครับ
เดิมเนี่ยผู้ฟ้องคดีเนี่ยอาศัยอยู่ที่หมู่เก้ากับบิดามารดานะครับแล้วก็มาสร้างบ้านใหม่อีกหลังหนึ่งก็อยู่หมู่เก้าเหมือนเดิม
ครับ
โดยมีสามีและบุตรคนแรกก็อยู่บ้านที่หมู่ที่เก้านะฮะหลังจากนั้นเนี่ยก็ได้มีการย้ายไปอยู่ที่หมู่ยี่สิบสามนะครับ
ใช่ครับ
ทีนี้ปัญหาว่าผู้ฟ้องคดีมีที่อยู่ และมีเจตนาจะให้ถิ่นถิ่นใดเนี่ยหมู่ใดเนี่ยเป็นถิ่นที่อยู่ที่เป็นหลักแหล่งสำคัญเนี่ยในขั้นต้นเนี่ยต้องพิจารณาว่าเดิมทีเนี่ยถิ่นที่อยู่ที่เป็นแหล่งสำคัญเนี่ยที่จะถือเป็นภูมิลำเนาของผู้ฟ้องคดีเนี่ย คือหมู่ที่เก้า นะครับ
อืมครับ
ประเด็นต่อมาเนี่ยศาลได้พิจารณาว่าการแจ้งย้ายไปอยู่ที่หมู่ยี่สิบสามเนี่ยมีการย้ายจริงไหม
อืมครับ
ที่จะทำให้มีผลทางกฎหมายว่าผู้ฟ้องคดีเปลี่ยนแปลงภูมิลำเนา
อืม
นะครับ ในเบื้องต้นเนี่ยศาลก็ถือว่าหมู่ที่เก้าเป็นภูมิลำเนาของผู้ฟ้องคดีตามมาตราสามสิบเจ็ดแห่งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์แล้วนะครับ แต่เมื่อผู้ฟ้องคดีได้แจ้งย้ายออกจากทะเบียนบ้านหมู่ที่เก้าเนี่ยไปอยู่ที่หมู่ยี่สิบสามเนี่ย บ้านหลังดังกล่าวเนี่ยเป็นบ้านของอดีตผู้ใหญ่บ้าน และเป็นบ้านของผู้ฟ้องคดี ในเบื้องต้นเนี่ยก็มีกฎหมายมาตรายี่สิบเก้าแห่งพระราชบัญญัติการทะเบียนราษฎร์พ.ศ. สองห้าสามสี่ บัญญัติว่าผู้ใดมีชื่อในทะเบียนบ้านใด ให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่าผู้นั้นอยู่และ มีภูมิลำเนาอยู่ณที่นั่น ซึ่งอันนี้เป็นข้อสันนิษฐานเบื้องต้นนะครับ ไม่ได้ฟังเป็นเด็ดขาดว่าผู้มีชื่อในทะเบียนบ้านจะมีภูมิลำเนาหรือถิ่นที่อยู่สำคัญอยู่ที่ในบ้านหลังนั้นนะครับ
อืม ครับ
ดังนั้นเนี่ยประเด็นเนี่ยจึงเป็นประเด็นหลักที่จะ มีการหักล้างว่าผู้ฟ้องคดีเนี่ย มีภูมิลำเนาในบ้านหลังที่อยู่เดิมหรือหลังที่เราย้ายทางทะเบียนเข้าไปใหม่นะครับ
ครับ
ซึ่งในเรื่องนี้ศาลก็ได้พิจารณารายงานการสอบข้อจริงของนายอำเภอนะครับ โดยปรากฏว่ามีพยานบุคคลเนี่ยให้การสอดคล้องต้องการว่า พบเห็นผู้ฟ้องคดีเนี่ยมาประกอบอาชีพทำไร่อ้อย อยู่ในเขตหมู่ที่ ยี่สิบสาม นะครับ จึงน่าเชื่อว่าผู้ฟ้องคดีได้มา พักกินอยู่อาศัยในหมู่ที่ ยี่สิบสาม
ครับ
บางวันนะครับ
อืม แต่ระยะห่างก็คือใกล้ๆกัน สองจุดเจ็ดกิโล
ครับ ในประเด็นระยะห่างเนี่ยศาลก็ได้พิเคราะห์ถึงระยะทางที่ว่าการมาทำกิจการไร่อ้อยในหมู่ที่ ยี่สิบสาม ซึ่งเป็นหมู่ที่มาลงเลือกตั้งเป็นผู้ใหญ่บ้านนะฮะ
ครับ
กับบ้านพักที่อยู่ในหมู่ที่เก้านะฮะห่างกัน สองจุดเจ็ด กิโลเมตร
ครับ
ก็ก็ไม่ไกลสามารถไปกลับได้เลย
ใช่ ใช่ครับ
ก็เป็นประเด็นที่ศาลก็มองว่าจริงๆแล้วเนี่ยผู้ฟ้องคดีเนี่ยอาจจะอยู่บ้านหมู่ที่เก้าก็ได้อันนี้เป็นเป็นข้อจริงอย่างหนึ่ง
ครับ
ส่วนข้อจริงอื่นๆที่ศาลนำมาพิจารณาก็คือ เอกสารการสำรวจข้อมูลความจำเป็นพื้นฐาน เรารู้จักกันในนามจปฐ
อืม อืม
นะครับเราเรารู้จักการสำรวจจปฐเป็นเป็นเป็นครัวเรือนไปครับโดยข้อจริงการสำรวจจปฐเนี่ยนะครับได้มีการเก็บข้อมูลจปฐประจำปีห้าเก้านะฮะของบ้านในหมู่บ้านที่ยี่สิบสามเนี่ยไม่ปรากฏชื่อผู้ฟ้องคดีอยู่อาศัยนะครับ
อ้าว
อ่าครับ
เป็นประเด็นเลยครับอย่างนี้
ครับข้อจริงมีว่าผู้ฟ้องคดีเนี่ยย้ายมาเมื่อปีห้าแปดนะครับ
ครับ
แต่มีการสำรวจจปฐเมื่อปีห้าเก้าเนี่ย ไม่ปรากฏว่ามีชื่อผู้ฟ้องคดีอยู่อาศัยนะครับแล้วก็ยังปรากฏด้วยว่าในบ้านในหมู่ที่เก้าเนี่ยการสำรวจจปฐเนี่ยปรากฏว่าผู้ฟ้องคดีเนี่ย มีฐานะเป็นหัวหน้าครอบครัวอยู่ในหมู่ที่เก้า
อืม
ประกอบกับผู้ฟ้องคดีเนี่ยก็ปฏิบัติหน้าที่อสมนะครับ
ครับ
อสมเนี่ยเราจะคุ้นเพราะยุคโควิดเราจะคุ้น
ใช่ใช่ครับ
ผู้ฟ้องคดีเนี่ยปฏิบัติหน้าที่อสมอยู่ที่หมู่ที่เก้าในปีหกหนึ่ง นะครับแล้วก็ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่เก้าเนี่ยก็ให้ได้ให้ถ้อยคำว่า ผู้ฟ้องคดีเนี่ยพักอาศัยอยู่กับสามีและลูกที่ยังเล็กอยู่ที่หมู่ที่เก้าแต่ได้มาทำเกษตรทำไร่อ้อยนะที่หมู่ยี่สิบสาม
ครับ
นะครับเขาก็จริงเริ่มเริ่มงวดเข้ามาแล้วฮะ
คือทุกๆอย่างเนี่ยส่อแววไปว่าอยู่ที่หมู่ที่เก้าหมดเลยนะครับ
ใช่ครับ
ครับ
คือตอนนี้ก็มีก็จริงเพียงว่าไปทำไร่อ้อย
ใช่ครับ
นะครับไปประกอบอาชีพ
ที่มีเกี่ยวข้องกับหมู่ที่ยี่สิบสามบ้าง
อ่ายี่สิบสามเนี่ยทำไร่อ้อย
ใช่ครับ
ครับอ่ามีข้อจริงเพิ่มเติมอีกว่า ในปีสองห้าห้าเก้าเนี่ยผู้ฟ้องคดีตั้งครรภ์
ครับ
บุตรคนที่สองนะฮะแต่ก็ได้ย้ายบุตรคนที่สองเนี่ยเข้าทะเบียนบ้านหมู่ที่เก้านะ ไม่ได้เข้าไปอยู่ในทะเบียนบ้านหมู่ที่ยี่สิบสาม
อืม
ซึ่งซึ่งปกติแล้วเนี่ยการตั้งครรภ์และเลี้ยงบุตรหลังคลอดเนี่ยมารดาโดยทั่วไปก็จะพักอาศัยอยู่กับครอบครัวและก็ต้องการผู้ที่มาช่วยเหลือดูแลในช่วงที่แม่ให้นมบุตรนะฮะ
ใช่ครับ
ดังนั้นก็มีข้อเท็จจริงที่รวมๆกันแล้วฟังประกอบกันแล้วนะฮะ ว่าผู้ฟ้องคดีเนี่ยมีเจตนาชัดแจ้งที่จะอยู่ที่เดิมก็คือหมู่ที่เก้า
อืม เก้าแต่ว่าไปเพียงชื่อเท่านั้น
ครับ ตัวไม่ไป
<laughs> ครับ
ไปแค่ชื่อ
ไปแค่ชื่อครับ
อย่างนี้ก็น่าจะฟังได้แล้วครับว่าผู้ฟ้องคดีเนี่ยไม่ได้ไปพักอาศัยบ้านในหมู่ที่ยี่สิบสามฮะ
ครับ
ดังนั้นเนี่ยจึงถือว่าผู้ฟ้องคดีมีเจตนาชัดแจ้งในการเปลี่ยนภูมิลำเนาเนี่ยพฤติการเนี่ยไม่เปลี่ยน ไม่มีเจตนาจะเปลี่ยนภูมิลำเนา จากหมู่ที่เก้าไปยี่สิบสาม
ครับ
ดังนั้นผู้ฟ้องคดี ก็ยังคงมีภูมิลำเนาอยู่ที่หมู่ที่เก้าดังเดิม
ที่เก้าเหมือนเดิม
ครับเมื่อฟังได้ว่าผู้ฟ้องคดีเนี่ยไม่ได้มีเจตนาจะเปลี่ยนแปลงภูมิลำเนานะครับภูมิลำเนาของผู้ฟ้องคดีเนี่ยจึงไม่ได้อยู่ในหมู่ที่ยี่สิบสามดังนั้นผู้ฟ้องคดีจึงไม่ได้มีภูมิลำเนาหรือถิ่นที่อยู่เป็นประจำณหมู่ที่ยี่สิบสามติดต่อกันเป็นเวลาไม่น้อยกว่าสองปีจนถึงวันเลือกผู้ใหญ่บ้านนะ
อืมครับ
จึงทำให้ผู้ฟ้องคดีไม่มีคุณสมบัติที่จะสมัครเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ยี่สิบสามครับ
อืมครับ
ดังนั้นโดยสรุปนะครับคำสั่งของผู้ว่าที่เพิกถอนคำสั่งแต่งตั้ง ผู้ฟ้องคดีเป็นผู้ใหญ่บ้านเนี่ยจึงชอบด้วยกฎหมาย
อืมครับ
และ คำวินิจฉัยอุทธรณ์ของผู้ว่าราชการจังหวัดที่ยกอุทธรณ์ก็ชอบด้วยกฎหมายเช่นกันครับ
อืมครับจะเห็นได้ว่าจะมีคุณสมบัติเพียงข้อใดข้อหนึ่งไม่ได้ต้องเข้าข่ายทุกข้อถึงจะลงสมัครเป็นผู้ใหญ่บ้านได้ใช่ไหมครับ
ครับ
อันนี้ก็ดูส่อแววชัดแจ้งนะครับว่าตั้งใจจะลงสมัครผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ย้ายชื่อไปก่อนจริงๆแล้วตัวเนี่ยก็ยังอยู่ที่เดิมไปแค่ชื่อเท่านั้น
ครับ ครับ
บุตรคนที่คลอดตอนหลังเนี่ยก็ย้ายชื่อเข้าไปด้วยในทางที่น่าจะอยู่บ้านเดิมเพื่อจะให้ครอบครัวเนี่ยช่วยดูแล
ครับ สรุปอย่างนี้นะครับว่าผู้ฟ้องคดีเนี่ยไม่ได้มีเจตนาจะเปลี่ยนภูมิลำเนา
ครับ ครับ
แต่เจตนาจะลงชื่อในทะเบียนบ้านเพื่อสิทธิ์ในการสมัครผู้ใหญ่บ้านเท่านั้นเอง
อืมใช่ครับฟังอย่างนี้แล้วก็พอจะดูออกแล้วก็พอจะเดาๆกันได้นะครับไม่ว่าทั้งผมและก็คุณผู้ฟังเองนะครับนี่ก็เป็นเรื่องราววุ่นๆนะครับของการลงสมัครผู้ใหญ่บ้านนะครับที่วันนี้นะครับผมและพี่ป้อมได้หยิบยกขึ้นมานะครับได้เล่ากับคุณผู้ฟังได้ฟังกันตอนนี้สำหรับใครนะครับที่ตั้งใจจะลงสมัครผู้ใหญ่บ้านนะครับและก็มีภูมิลำเนาหรือว่าอยู่อีกที่หนึ่งอันนี้ก็ต้องคิดดีๆนะครับก็จะได้ไม่เป็นปัญหาลงสมัครไปแล้วการจะสมัครผู้ใหญ่บ้านได้เนี่ยก็ต้องใช้ทั้งเงินและก็แรงนะครับจะได้ไม่เสียเงินเสียทั้งแรงนะครับก็ต้องศึกษาหลักเกณฑ์และก็คุณสมบัติกันดีๆนะครับสำหรับวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณคุณผู้ฟังมากนะครับที่อยู่กับพวกเรานะครับอยู่ทั้งผมและก็พี่ป้อมนะครับ
ครับ
และวันนี้ก่อนจะจากคุณผู้ฟังกันไปนะครับ ขอฝากทิ้งท้ายเกี่ยวกับศาลของเราเล็กน้อยนะครับ ตอนนี้นะครับสำนักงานศาลปกครองเพชรบุรีนะครับ ถ้าหากท่านใดนะครับ กดไลค์แฟนเพจของพวกเราไว้แล้วเนี่ย ตอนนี้จะเห็นนะครับว่ามีข่าวใหม่สดๆร้อนๆเลยตอนนี้นะครับ หน่วยงานของเรานะครับกำลังเปิดรับสมัครนะครับ พนักงานธุรการนะครับ ถ้าหากใครสนใจนะครับที่จะมาร่วมงานกับพวกเรานะครับ หรือว่ามีภูมิลำเนาใกล้เคียงเนี่ยอยากจะทำงานใกล้บ้านทุกท่านนะครับ สามารถเข้าไปดูรายละเอียดต่างๆนะครับ ภายในเว็บไซต์ของเราก็ได้นะครับ หรือจะภายใน Facebook ก็ได้ หรือถ้าหากมีข้อสงสัยเพิ่มเติมนะครับ ก็อย่างที่ผมกล่าวไปในช่วงต้นนะครับ สามารถโทรเข้ามาสอบถามที่เบอร์ของศาลปกครองเพชรบุรีได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ สาม สอง เจ็ด ศูนย์ เก้า สี่ ศูนย์ ศูนย์ นะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ศูนย์ สาม สอง เจ็ด ศูนย์ เก้า สี่ ศูนย์ ศูนย์ นะครับ หากใครต้องการจะมาเป็นครอบครัวเดียวกับพวกเราก็สามารถลงทะเบียนสมัครออนไลน์ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมและพี่ปิยวัฒน์นะครับ ต้องขอตัวลาคุณผู้ฟังไปก่อน พบกันใหม่อาทิตย์หน้าสัปดาห์เดียวกันนี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
การไกล่เกลี่ยข้อพิพาทในคดีปกครอง ทางเลือกใหม่ในการระงับข้อพิพาท ยุติธรรมด้วยดี ถูกกฎหมาย เรียบง่าย ได้ผลเร็ว สำนักงานศาลปกครองเพชรบุรี